ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับทุกท่าน คู่เรือต่อไปนี้ ถือว่าเป็นคู่เอกในรายการก็ว่าได้ เพราะว่าทั้งสองทีม ยังไม่เคยแพ้ใคร และเป็นทีเรือที่ได้รับการคาดหมายเต็งแชมป์ทั้งคู่ ทีมเรือธิดาพรรณนารายณ์ครับหรือในนามของสาวสวยเมืองเขาวง สาวสวยกาฬสินธุ์ได้แชมป์ประเทศไทยที่แม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วนายท้ายเจ้าปาร์ตี้ อนุรักษ์แสนสุมานะครับแล้วก็เป็นทีมงานของ อาทีมเรือของช่างกุยเจี๊ยบนะครับวันนี้มาในสังกัดธิดาพรรณนารายณ์สายกุดทิมท่านผู้ใหญ่กันเหนียว
อ่า
เจอกับ เรือท้องถิ่นมาแรงท่านนายกกี้วิภาวีบุญเรือง จากการรวมพลของไอ้หนุ่มน้ำมนต์คนเทศบาล
<laughs>
ในท้ายบารมีศรีประไหม
บาท
คู่นี้จะมาวัดกันที่ในท้าย
อ่า
เออใครจะเหนียวแน่นใครจะคุมไทยได้ดีกว่ากัน ออกออกมาแล้วจ้า
เออ
เอาแล้วครับหัวปลายท้ายเปิดเทพธิดาพรรณนารายณ์สายกุดสิมท่านผู้ใหญ่กาเดียวออกเลยเป็นแชมป์สาวเขาวงวันกาฬสินธุ์นาวารองน้ำแดงตามมาด้วยเจ้าแม่วิภาวีของนายกกี้เทพภูมินเทพภูมินนายกกี้นายท้ายไอหานบารมีสีตุ้ไหมออกมาคู่กี้สูสีต่างไข่ต้องฟัดต่างไข่ต้องอัดพน้ำกันยุกระจายออกมาแล้วมาในเก่าเจหนึ่งตบเจสองเจสามเจสี่เจห้าเจหกกระโดดกระเจเจ็ดแปดออกมาแล้วออกมาแล้วเทพธิดาพรรณนารายณ์สายกุสิมหมู่ที่หนึ่งจากคุ้มไม้ท่านผู้ใหญ่กันเดียวเจอกับเจ้าแม่ภูมินออกมาสองร้อยเมตรแล
มัน คู่กีสูสีนะครับทีมดาธิดาพรรณนารายณ์ธิดาพรรณนารายณ์จากบุญคุกเขามันจะสู้ไหวไหมกับธิดาธิดาไอเอ๋ยเจ้าแม่วิภาวีเจ้าแม่วิเศษแล้วครับพี่น้องจับตาอย่ากระพริบหูอย่ากระพริบตาท่านไทยพอวานนะเล
้ ว ออกมาแล้วสับมาแล้วนายไทยเคาะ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 สับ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 และไอเสือหันนายไทยบารมีตีมาช่วยท่านมาเจอกับไอปาร์ตี้อนุรักษ์แสนสุมาสับเข้ามาคู่กี้ซูซีจีเข้ามาจะหนีไปไหนจะไปหนีไปไหนเทพธิดาพรรณนารายณ์เจ้าแม่เจ้าแม่วิภาวีจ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 ีเข้ามาจีเข้ามาเทพธิดาพรรณนารายณ์จะไปไหนเอาละโว้ยเอาละวะเอาละโว้ยเอาละวะเจ้าแม่เทพธิดาเจ้าแม่สายกุศลเอาละครับตอนนี้เอาละโว้ยเอาละวะเจ้าแม่สายกุศลพันธุลา
ย อีกร้อยห้าสิบเมตร ร้อยห้าสิบเมตร อ่ะ อย่า มา พี่น้องมาสิบ
รวด
เข้า
เข้าเส้น
เอาเป็นใช
เส้นชั
ชั
ย
ย
่
ขอเสียงปรบมือให้คู่เรือคู่นี้ครับ
โอ้ย
ที่
สุดยอดครับพี่
แม
ธิดาพรรณนารายณ์
น้องครับ
่
สายกุศล
หายใจแทบไม่ทันนะครับอ่า บางคนลืมหายใจเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหรอ
เส้นยาแดงพาแปดกรรมการประมวลกล้องในกล้องดีอา
อ่า ครับ
แล้วตัดสินให้เป็นเรือร่องน้ำแดงธิดาพรรณนารายณ์นะครับ
ธิดา อ่า
เป็นฝ่ายฝ่ายชัยชนะครับ
รอบแรกครับธิดาพันนารายณ์
เจ้าแม่สายกุศสิมครับรอบแรกครับ
รอบแรกผ่านไปนะครับระหว่างธิดาพรรณนารายณ์กับเจ้าแม่วิภาวียังมีอีกรอบต่อไปนะครับพี่น้อง
สู้ คู่ขี้นะครับคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับคู่ขี้สูสีจริงๆนะครับก็มีโอกาสทั้งคู่นะครับรอบชิงจะเป็นใครนะครับวันนี้นะครับก็ยังไงก็คอยติดตามชมไปอีกสักครู่เดียวนะครับ
อ่า